สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่พี่แหละ มางาน เนาะมางานแต่งหลานชายเพิ่น บ่าวดาวบ้านนาหั้นล่ะ หลายคนหลายคนก็สิถามว่าเราบ่ได้มาบ่จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะเขาบ่ได้บอกบ่จั่งซั้นจั่งซี้ บอกพี่น้องเอ้ยบอกแต่ว่ามันบ่ได้มานะมันอยู่ไกลเนาะ บอกมันก็บ่ได้มาแล้วมันอยู่ไกล บ่ได้มาช่วยเขาอืม บ่ได้มาช่วยเวียกเขาหั้นล่ะ บ่ได้มาจัดเตรียมไปซังช่วย มันอยู่ไกลนี่เราก็ยากแหน่เนาะ อ่ามีลูกน้อยพี่น้องก็เป็นแนวนี้ล่ะ สาหร่ายก็อยู่กับลูก ตามหลักแล้วล่ะมันก็ เขาก็บอกอยู่เขาก็บอกให้อยู่ บอกก็บ่ได้มา <coughs> โอเคพี่น้องเอ้ย สิพาเข้าไปเบิ่งภายในงานเนาะบรรยากาศภายในงานเพิ่นสิเป็นจั่งใด มันมาจัดอยู่โคกอยู่ป่าพี่ สมชื่อ บ่าวดาวบ้านนาแล้วมันมาจัดอยู่เถียงนาอยู่กลางโคกกลางป่าเนาะ คนก็ สิหลายหรือบ่หลายแล้วก็บ่รู้คือกันอื้อ อยากไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่า <coughs> ลูกเมียบ่ได้มามื้อนี้ก็ ถ้าเฒ่าแม่เพิ่นยังเพิ่นก็ เพิ่นก็บอกคือกันนั่นแหละว่า บัดงานแต่งหลานนี่สูก็ต้องได้มาได้เพิ่นก็เว้าอยู่ตอนเพิ่นยังเนาะ แต่บาดนี้ พอเพิ่นบ่อยู่แล้วเพิ่นก็บ่ได้มา เฮาก็มาผู้เดียวหั้นละมาสมมันยากหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ที่จริงนะเฮือนเขาก็มีได้ เฮือนก็มีอยู่บ้านพู้นแต่ว่าเขามาแต่งอยู่นะ <coughs> ก็มาแต่งอยู่นาเนาะ อยู่ไร่อยู่นา ไปไปเบิ่ง เฮ้ย มาเงินหลายแท้นี่
โอ้สบายดีสบายดีพี่น้อง
ฮะ
สบายดีสบายดีโอ้ยหลายแล้วเนาะ
อืมแผนกแผนกจดเงินวะเนี่ย
โอ้แผนกจดได้นี่เออ
เออ
อ๋อโทษเดี๋ยวว่าผู้ใดสันดอก
แม่นซะบ่
สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยฝากช่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย ใส่ซ่องยังลงคลิปอยู่
ลง
ลงคู่มือบ่
เออฝากช่องน้ำแน่ช่องเบาดนอิทธิพลคือเก่านั่นล่ะโอ้ย
โดนอิทธิพลเฮ้ยผู้ติดตามจะคนแหละ
น่าก็ได้สี่ร้อยไป
เออ โดนอิทธิพลพี่น้องเอ้ย
เออฝากน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากไป ฝากไปเบิ่งไปชม
กดไลค์กดติดตามให้แน่พี่น้องเอ้ย
อืม
พอได้เป็นกำลังใจให้เนาะ
แม่นฝากไว้เบิ่งไปชม
มาคนเดียวตินี่
ฝากไปกดติดตามให้นำ
อ๋อ
มื้อนี้ก็นักข่าวก็สิมาหลายอยู่ดอก
เออ
<laughs> นักข่าวว่าเฮาก็สิมาหลายอยู่มาหลายช่องอยู่เออ
อย่าเล่นนะลูกอย่าเล่นนะ
เฮ้ย อันนี้นะ
อย่าเล่น
เขาได้แห่เคยไปผูกบ่
แม่นเขาสิแห่ไปพุ่น
จอกไผอันนี้นะ
จอกเฮาอันนี้
จังโมงแห่ไปไหน
จักหน่อยนี่ได้แห่ไปแล้วนี่
เฮ้ยไว้บ้านนั่นติ อีหยังอันนี้
อันนี้บ่ อันนี้น้ำ
คือบ่ได้กินข้าวคือมาให้กัน อันนั้นแหละเนาะ อันนี้ก็สิเป็น อ่าเป็นอ้ายเนาะเออเป็นอ้ายบ่าวดาวเออ
อ้ายของบ่าวดาว เอออ้ายของบ่าวดาว
เด้ออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงเพิ่นสิ อ้ายของบ่าวดาวบ้านนาหั่นละหมอนี่ก็ได้
หอดพันอยู่จักแหลง
นาสิฮอดอยู่นะ
ห้าสิบ
ไผสิแลกเอานะ
เฮา
ตาตาตา
น้องแคทสิมาแลกเงิน
แล้วเงินไปผูกแขนกัน
แลกแฮก็ผูกเป็นพันเลยนะ
ไปผูกเป็นพันมันกัน
แน่ใด
มันกระเบิดแล้วเนาะ
อืม ก็จะผูกพันนั่นน่ะแหละเฮ้ย
พันพันใบคุ้ยนะบ่
อืมพันบ้านเฮาแหละเนาะ
กับกับพันนั่นแหละว่าซั่น
อืมไผไปผูกพันนี่
เพิ่นว่าเพิ่นหาก็ขึ้นผูกแขนแล้วก็ว่าสิจักหน่อยหยังแล้วก็สิไปขึ้นต่อว่าซั่นเพิ่นก็จะไปแต่เช้า
เขาผูกแขนเลยเดี๋ยวนี้
ผูกอยู่ทางเทิงพุ่นโตขึ้นไป
อันนี้มันคือลงมาอย่างง่วงๆอยู่ซั่น
แสดงว่าแล้วแล้วซั่นสิไปผูกอยู่พุ่นอีกซั่นน่ะ
เออสิถาไปผูกผู้ดอกเฮานี่
เออ
ของอยู่พุ่นมีผ้าขวัญเนาะ
มีมีพักผ่อนอยู่พุ่นเขาเฮ็ดไว้แล้วหมอ
อืมได้ผูกอยู่พุ่นละฮะ
เรียบร้อยหมดแล้ว อ๋อเข้าทางในเด้อเด้อเชิญเข้าทางในพูดแล้วมีโต๊ะยังอยู่
หนุ่มหล่อ
อ้าวเข้าทางในทางใน เบาโม่
เอ้ยโอ้ยขออภัยพี่น้องเลย
ขออภัยอัน
ขออภัยเอื้อนเสียงดังโพด
เออ
ไปหาเบิ่งก่อนเขาเหตุที่ช่างกัน
เออเนี่ยเขาจะเอามา
อันนี้เจ้าบ่าวนะ บ่
นี่แหละเจ้าบ่าว
แต่งตัวได้นี่ตีเจ้าบ่าว
เดี๋ยวนี้แหละ ได้ค่ะแฟนไอ้เรื่อง
เออ เออหลานชายพี่น้อง เจ เจดำ เจดำพี่น้องเอ้ย เจดำชายแดก เนาะ ก็เมื่อคืนเนี่ยสู้งานกันซะบ่
เบอร์หกลัง
โอ้ ฮอดจักโมง
ฮะ
ฮอดจักโมง
คืนนี้
อืม
ตีหนึ่งตีสองหมดแล้ว
อืม อ่ะกินกินกินอ่ะกิน กินถ้าถอดฮอดเกิบนะครับบ่ได้ถอดนะ ป้ามากับน้องเคยบ่เดี๋ยวนี้นะ หือ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> พวกนี่สิแตกมื้อใด
ยังบ่แตก ยังบ่แตก
กินละลายมันจะสิได้แตกไว้
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ป้าว่ากับผัวเพิ่น เขาจะไปส่งเคยแล้วจังน้อยคนก็เริ่มเริ่มสิเบิดแล้วแหละ เติมตลอดหมอนี่ก็ดีเต็มที่ จอยใส่ถุงน้ำเด้อ แซ่บบ่
อันนี้
เออ เอามามาตามกันดิ โง่
ตามกับไอรอนพี่น้องนะ
<laughs> อ่าตัวเด็กขยัน
ดำหน้าขาวใช่ไหม
บ่าวดำ
มึงเคยวันนี้ไง เคยวันนี้ เคยมาตอนนั้น คนพ่อมึงได้วะ
เฮาก็สิได้ไปส่งเคยนำเขาเจ้าแล้วบาดเฮาบ่อยู่แล้ว
น้ำให้เอื้อยน้ำก้อนให้เอื้อยนี่
อันนี้คือคนที่มาซอยเนาะพี่น้องเนาะ คนที่มาซอยงานดองหั่นแหละ ผู้ใดที่มาซอยนี่ก็ เวลากินแล้วเขาเจ้าก็สิมาซอยอยู่นี้แล้วก็เมื่อเนาะ เงินจำนวนนี่ก็
เออ
เฮาแบ่งกันละว่าหรือแนวใด
<laughs> อันนี้เป็นเงินที่เขามาช่วยงาน
เออ
บ่าวดาวเพิ่นมาค้ำคูณมั่งมีหรือว่า
อืมอืมอืม
สร้างครอบครัวใหม่ของเพิ่น
แม่นแม่น เงินมาสร้างห้างสร้างมีให้อืม
บางคนเพิ่นสิมาแหละ
ฝ่ายเจ้าภาพว่าซั่นซะเนาะ
บางคนเพิ่นก็มาช่วยแล้วก็จั่งเข้าไปรับประทานอาหารแล้วก็จั่งออกเมือ
อืม แต่บางคนก็
เออ
บางคนก็กินก่อน
กินก่อน
จังซอย
จั่งช่วย
คือความหมายว่ากินก่อนนี่เขาสิมากินโอ้มันอิ่มบ่หรือมันจังได๋หั่นนะเออ
เออ ๆ
ถ้าซอยไปหลายบัด
เออ บ่าวต่าย
ซอยก่อนก็ไปกินบัดโอ้ยคือได้กินไอเดียวโอ้มันซอยหลายบ่มันหักมีหลายกรณี อืมอันนี้เนาะ
ห้าสิบพันเนาะ
บ่าวตายอืม ร้านเคยอีกอันนี้นี่
หลานเขย
ร้านเคย
เฮ้ย ผัวผู้ใดวะ ฮะ
อืมไปพอจ้ะ โตน่ะบ่ได้ไปบ่
เราบ่ได้ไปแหละนี่
เออไปบ่ได้แล้วนี่เนาะ เฮาสิไปพู้นแล้วเฮาบาดนี้ไปส่งเคยได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> โอเคพี่น้องโอเคโอเคอำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นล่ะเด้อไปละสำบายดีสำบายดี